ตามเจ้าเงาะมาครับวันนี้เจ้าเงาะเราจะพาไปที่ไหนครับผม มาดูกันครับ ว่าเจ้าเงาะจะพาพี่ๆไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ครับผม มาดูกันครับ เจ้าเงาะจะพามาทำอะไร โอ้มาดูลองกองกันครับผม เจ้าเงาะเกิดอยากลองกองขึ้นมานะครับผมแล้วเจ้าเงาะก็จะตัดไปทำบุญเดือนสิบด้วยนะครับผม โอ้ทำไมมืดครับผมแสงแสงครับผมดูครับ นี่ เพราะว่าเจ้าเงาะทำบุญเดือนสิบ ให้กับตายายนะครับผมวันเสาร์ครับ นี่ครับดกไหมครับผมมาดูกัน นี่ครับช่อนี้ครับ โอ้โหหน้าหวานชื่นใจนะครับผม ดูกันครับมาดูช่อต่อไปครับผมนี่เดี๋ยวเจ้าเงาะจะขึ้นไปตัดกระลองกองนะครับผม ดูกันครับ โอ้โห แดดมันส่องนะครับ ผมมันเลยไม่ชัดครับผมดูครับ ช่อนี้ น่าอร่อยน่าหวานชื่นใจนะครับผม ครับว่ายังไงเจ้าเงาะเราจะรอดหรือจะลุผมเป็นไงกับเจ้าเงาะครับผม นี่ว่าวันนี้เจ้าเงาะจะโดนมดกัดอีกหรือเปล่าครับผมมาดูกันครับนี่เจ้าเงาะ ให้พี่ดูก่อนครับผมว่าเป็นยังไง โอ้โห ดกใช้ได้เหมือนกันครับผม แต่ตอนนี้หวานงอมเลยนะครับผม ครับผมนี่ดูช่อนี้ด้วยครับผม ช่อนี้กิ่งนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ช่อนี้กิ่งนี้ โอ้โห น่าทานมากเลยนะครับผม มาดูกันครับ เจ้าเงาะเราจะขึ้นไปที่ต้นลองกองนะครับผม เจ้าเงาะบอกว่าขอถ่ายคลิปข้างล่างก่อนนะครับผมดูครับเป็นยังไงบ้างครับ งั้นคลิปนี้เจ้าเงาะขอไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ